ชุดสเกิร์ตปาเจโร่สปอร์ตไมล์2008 จนถึง 2014 นะครับ ขายดีมากนะครับชุดนี้ fitting เป๊ะนะครับ สั่งงานจัดส่งได้เลยนะครับ ตัวนี้สั่งสีฉีด 7 วันนะครับ งาน fitting เป๊ะครับ ติดเองได้เลยนะครับ มีคลิปวิดีโอติดตั้งให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะฮะที่อยู่ทางใต้เหนืออีสานนะครับ ตะวันออกนะครับ ตะวันตกสั่งมาได้เลยครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ สเกิร์ตหน้าพร้อมไฟ daylight นะครับ ตัวนี้ตั้งเป็นไฟหรี่ส่วนด้านท้ายเป็นท่อคู่สปอร์ตแบบนี้นะครับ ดูงาน fitting นะครับ แต่งหล่อแบบไม่ต้องดุนะครับทำให้รถดูใหม่ขึ้นนะครับ จากโมเดลเก่ารถออกไปเป็น 10 ปี ใส่สเกิร์ตแล้วหล่อเลยนะครับ จากร้าน TJ-club แต่งรถนะครับ เดี๋ยวดูสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ตัวนี้ตั้งเป็นไฟหรี่หล่อแบบนี้นะครับ โทรได้เลยนะครับ 090-954-6999 ร้าน TJ ยินดีรับใช้บริการนะครับ